รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดี ผมโตตาครับ
ผมแบงค์ครับ
พบกับพวกเราสองคนในรายการ
iTeen Club
คลับของคนรุ่นใหม่ที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
อะไรที่อยู่ในกระแสอะไรที่อยู่ในความสนใจพวกเราจะไปลองไปทำไปเล่นและเรียนรู้ตนเองครับ
ทุกสิ่งต้องมีการพิสูจน์ครับ
วันนี้ iTeen Club จะพาเพื่อนๆมาเติมพลังงานเข้าร่างกาย ต้อนรับเช้าวันอาทิตย์กันสักหน่อย ที่ร้านดังใจกลางเมือง ที่มีรีวิวแน่นๆว่ามีเมนูเด็ดๆ อาหารหลากหลาย ภายในร้านจะมีอะไรเด็ดๆบ้างนั้น ตาม iTeen Club ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามื้อเช้าเนี่ยนะครับเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ
ครับ
ในหนึ่งวันเนี่ยเราอาจจะไม่ทานมื้อเที่ยงมื้อกลางคืนก็ได้แต่ว่ามื้อเช้าเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องทานเพราะอะไรรู้ไหมครับแบงค์
เพราะอะไรพี่โตน
เพราะว่าการทานมื้อเช้าอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับจะช่วยลดในเรื่องของโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคนิ่วและโดยเฉพาะเด็กๆนะครับการทานมื้อเช้าอย่างสม่ำเสมอจะช่วยในเรื่องของสติปัญญาแล้วก็ร่างกายด้วยแหละครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเราควรตื่นมาและทานอาหารเช้าครับพี่โตน
ครับ
จะเป็นอะไรง่ายๆก็ได้อย่างเช่นคอนเฟกโยเกิร์ตหรือว่าผลไม้หรือว่าอยากจะทำเป็นพวกไข่ดาวทานกับขนมปังก็ได้แล้ววันนี้นะพี่โตนแบงค์มีสองร้านมาแนะนำพี่โตนด้วยแหละ
ครับ
สองร้านนี้นะบอกได้เลยว่าพี่โตนจะตื่นสายแค่ไหนก็สามารถสั่งเมนูอาหารเช้าได้ทั้งวันเลย
โอ้โหเลิศมากครับแบงค์ครับไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่าครับ
ครับ ไปกันเลยครับ และนี่คือร้านแรกของเรานะครับร้าน The Coffee Club นั่นเองครับ
เดี๋ยวก่อนครับแบงค์ครับ คือโจทย์ของเราครับคุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารเช้าแต่นี่คือร้านกาแฟผิดปะเนี่ย
แล้ว ไม่ร้านนี้ไม่ได้ขายแต่กาแฟอย่างเดียวด้านในเนี่ยคือเขามีขายอาหารด้วยที่สำคัญนะครับมีเมนูอาหารเช้าด้วย
อ๋อโอเค
เออ
ลุยเลยไหมล่ะ
มาเข้าไปข้างในดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราสองคนนะครับเข้ามานั่งอยู่ในร้าน The Coffee Club แล้วล่ะครับ
ใช่ครับพี่โตนตอนที่แบงค์เดินมานะบอกเลยว่าหอมกลิ่นกาแฟมากแล้วบรรยากาศร้านนะบอกเลยว่ามันเหมือนร้านกาแฟจริงๆไม่แปลกใจที่พี่โตนเข้าใจผิด
ครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนที่ดูอยู่เนี่ยก็มักจะเข้าใจผิดว่า The Coffee Club เนี่ยเป็นร้านกาแฟ
ใช
จ่ริงๆเขามีเมนูให้เราได้เลือกหลากหลายเลยนะครับมีเมนูอาหารตะวันตกอาหารไทยมีฟิวชั่นคือว่าเยอะอะ
ครับ แล้วพี่โตรู้ไหมว่า The Coffee Club เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศออสเตรเลียเลยนะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง สาขาในไทยแล้วก็มี
ครับ
หก สาขาในกรุงเทพครับสามารถหาทานกันได้ง่ายๆที่สำคัญก็คือมีเมนูอาหารเช้าสั่งได้ทั้งวันพี่โตนจะตื่นสายก็สามารถมาสั่งทานได้เหมือนกัน
ครับ เยี่ยมนั่นแหละตอบโจทย์พวกเราที่สุดแล้วล่ะครับ
สุดๆ และที่สำคัญที่สำคัญบอกท่านผู้ชมไปซิว่าที่นี่มีอะไร
อยากจะบอกนะครับว่าที่นี่นี่นะครับเขามี Wi-Fi เนี่ยมีอยู่แล้วทุกที่แต่ว่าที่เด็ดกว่าคือมีปลั๊ก
ใช่แรงมาก ใช่สามารถทำงานได้ทั้งวัน
เพราะฉะนั้น ชาร์จแบต โหลดหนังเอาให้เต็มที่เขาบอกว่าเต็มที่จริงๆ
ใช่เลย
แต่ว่าก่อนอื่นตอนนี้นะครับขอเวลาพวกเราสองคนนี่นะครับดูเมนูของที่นี่ก่อนดีกว่า
โอเค และนี่คือเมนูที่เราสองคนสั่งมานะครับ
ครับ
เมนูแรกนะครับเป็นเมนูยอดฮิตของทางร้านเลยนั่นก็คือเมนู Egg Benedict นั่นเองครับ
เขาบอกมานะครับบอกว่าเมนูนี้เนี่ยเป็น breakfast มื้อเช้าที่แบบทุกคนสั่งกันเยอะมาก
ใช่ครับพี่โตน
ต้องมาลองทานให้ได้ครับ
ครับผม
และอีกหนึ่งเมนูครับ Chicken Avocado Wrap ครับ
ครับผม พี่เขาบอกว่าแป้งเนี่ยบางมากก็คือสามารถทานได้แล้วข้างในเนี่ยก็จะเป็นอะไรนะพี่โตน
เป็นไก่เป็นอะโวคาโดครับพันม้วนๆแบบนี้ครับ
อืมครับผม เมนูต่อไปนะครับก็คือเมนูสปาเกตตี้ spicy bacon ครับ
ใช่ครับนี่คือสามเมนูแนะนำนะครับของอาหารเช้ายอดฮิต
ต่อไปเป็นเมนูเครื่องดื่มกันบ้างพี่โตน
ครับ
เมนูของแบงก์ก็คือช็อกโกแลตบราวนี่
ใช่ครับอีกหนึ่งเมนูครับสำหรับคอกาแฟนะครับชื่อว่า Flat White นั่นเองครับส่วนของผมฝั่งนี้นะครับดูออกแนววิทยาศาสตร์หน่อยชื่อว่า
ครับ ครับ
Passionate นั่นเองครับ
ครับผม วิธีการทานเมนูนี้นะครับก็คือมีเอกลักษณ์เฉพาะด้วยนะพี่โตนก็คือเราเนี่ยจะต้องเทสไปซ์
ครับ ครับ ครับผม
ลงไปนี่แต่ว่าอย่าเพิ่งเทเยอะ อย่าเพิ่งต้องคนก่อน นี่คนปุ๊บแล้วนี่แบงก์ก็จะป้อนให้พี่โตนเพราะว่าแบงก์อะรักพี่โตน
ครับ
อืม
อืมมาครับคุณผู้ชมครับเรามาชิมเมนูแรกกันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
เมนูแรกพี่บอกไปแล้วว่าเป็นเมนูที่ทุกคนที่มาทานอาหารเช้าเนี่ยจะต้องทาน Egg Benedict มีไข่นะครับผมมีอันนี้เป็นเหมือนแซลมอนรมควันนะครับแล้วก็มีขนมปังแบงก์ก็กินไข่ไปนะครับเดี๋ยวพี่โตจะกินแซลมอนให้
นี่ขออนุญาตวาง โอ้โห
อืม
มันจะค่อนข้างเปรี้ยวใช่ไหมครับมันจะแบบเปรี้ยวๆแล้วก็มีมันๆและที่มันเปรี้ยวๆใช่ไหมครับพี่โตนบอกเลยว่ามันเป็นสูตรพิเศษของทางร้านก็คือซอสเนี่ยเขาทำด้วยไข่แดงผสมน้ำส้มสายชูครับ
ครับ อืม ครับผมแล้วก็จะมีความเค็มนะครับของแซลมอนรมควันครับ
ใช่แล้วก็มีความมันของไข่บวกๆเข้าไปโอ้โห
อืม คืออร่อย
ลงตัว
Chicken Avocado Wrap บอกแล้วว่า
นี่
Chicken ก็คือไก่
ดูข้างในเป็นอย่างนี้เลย
เวลาจะทานก็หั่นก็ได้นะครับ
ไม่ธรรมดา
หรือไม่ก็จิ้ม
ไม่สะใจต้องหยิบอย่างนี้เลย
อืม
อืม
แต่ผู้ดีเขากินกันเนี่ยส่วนใหญ่อะผู้ดีที่เขากินเขาจะตัดพอดีคำเขาจะไม่แบบมุมมามนะครับแบงค์ <laughs>
ทำไมเละอย่างเงี้ยครับ
มันจะมีหอมแดงมันจะมีแบบพวกมะเขือเทศอะไรเงี้ยคือมันอร่อยแล้วไก่คืออร่อยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะแบบมีกล้ามเนื้อนะครับน่าจะเป็นอกไก่เลยล่ะ
ครับ มาเมนูต่อไปดีกว่า
อร่อย ครับ เวลาทานสปาเกตตี้นะครับหนุ่มๆสาวๆครับเวลาอยู่ในโต๊ะอาหารหรือว่าอยู่ในสังคมเนี่ยการม้วนสปาเกตตี้ต้องม้วนแบบนี้นะ
อืมมันก็จะมีความเผ็ดนิดๆนะพี่โตนแต่แบงค์ว่า คนทานเผ็ดไม่ได้ก็ทานได้ไหมมันไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นเนาะมันแบบกลมกล่อม
ทานได้ ใช่ครับ มันเหมือนกับผัด แล้วมันมีความเผ็ดเนี่ยนะ มันไม่ได้เผ็ดมากแต่ถ้าถามว่าเด็กกินได้ไหมเด็กอาจจะต้องแบบลดความเผ็ดลงไปนิดนึง
นี่ไงเขาเลยต้องจบด้วยอันนี้นี่ไง
ครับ ครับ
เป็นไง
อันนี้น่าทานมากอ่ะ
ลดความเผ็ด
เป็นช็อกโกแลตแล้วก็บราวนี่
ใช่
ช่วงนี้ก็คงต้องปล่อยให้หนุ่มๆจัดการกับอาหารเด็ดๆร้านแรกกันไปก่อน ช่วงหน้ามารอเติมพลังกันต่อ จะจะเป็นร้านไหนนั้นอีกสักครู่เดียวครับ ไม่ว่าสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์ไหนๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อย่าลืม มาลุ้นติดขอบจอ รอรับรางวัลกับหนุ่มๆ iTeen Club กับช่วง ท้าดวลชวนมัน ได้ที่ Facebook iTeen Club นะครับ